ธิษณาชุณหะวัณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสองกรุงเทพมหานครหรือเขตปทุมวันสาทรและราชเทวีอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนค่ะ วันนี้ดิฉันจะอภิปรายเพื่อช่วยให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิก และพี่น้องประชาชนนะคะได้มองเห็นทิศทางและแนวทางที่เกี่ยวกับทางด้านสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมและเชิงเศรษฐกิจนะคะเรื่องร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติบางฉบับที่หมดความจำเป็นและไม่เหมาะสมกับการปัจจุบันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านประธานคะการทำรัฐประหารที่ผ่านมาฝ่ายสนับสนุนการทำรัฐประหารให้ เหตุผลนะคะว่าเป็นเพราะปัญหาความไม่สงบสุขและข้อบกพร่องที่มาจากรัฐบาลพลเรือนว่าเป็นสาเหตุที่พวกท่านชอบพูดกันว่ารัฐนักการเมืองมาเพื่อจะโกงกินนักการเมืองเลวอย่างนู้นอย่างนี้นะคะแต่อย่างน้อยนะคะในระบอบประชาธิปไตยที่มีการตรวจสอบถ่วงดุลและประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงในการลงลงสิทธิ์เลือกตั้งก็ยังมีการตรวจสอบถ่วงดุลและคัดกรองคนที่อาจจะเข้ามาไม่ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะแต่การทำรัฐประหารทุกครั้งไม่เพียงแต่เป็นการยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่ยังมีการล้มกฎหมายสูงสุดไปทุกครั้งอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายก่อนหน้านี้ก็คือการล้มล้างรัฐธรรมนูญค่ะ ดิฉันเห็นว่าฝ่ายที่สนับสนุนรัฐประหารทุกครั้งจะต้องมีการนิรโทษกรรมตัวเองให้พ้นจากการกระทำผิดกฎหมายอันเนื่องมาจากการทำรัฐประหารซึ่งการทำรัฐประหารและฉีกรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครองอย่างชัดเจนแต่คณะรัฐประหารกลับบัญญัติในมาตรา สองเจ็ดเก้า ของรัฐธรรมนูญ หกสิบ โดยระบุว่าบรรดาประกาศคำสั่งและการกระทำของคสช.ที่ใช้วันก่อนประกาศรัฐธรรมนูญหรือบังคับใช้ต่อตามมาตรา สองหกห้า วรรคสอง ให้ทางรัฐธรรมนูญทางนิติบัญญัติทางบริหารและทางตุลาการให้ประกาศคำสั่งการกระทำตลอดจนการปฏิบัติตามประกาศเป็นที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้และกฎหมายการยกเลิกหรือแก้ไขเพิ่มเติมประกาศหรือคำสั่งดังกล่าวให้กระทำเป็นพระราชบัญญัติเว้นแต่ประกาศหรือคำสั่งที่มีลักษณะเป็นการใช้อำนาจทางบริหารนอกเหนือจากนี้ยังมีหลายประกาศและคำสั่งที่สมควรได้รับการตั้งคำถามอย่างคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้า หกสิบ กฎหมายรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้มีผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งแต่พอถูกล้มและเขียนรัฐธรรมนูญ หกสิบ ขึ้นมาบังคับใช้แทน กลับมีจำนวนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ อย่างในประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่องความผิดสำหรับการสนับสนุนการชุมนุมทางการเมืองลงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ประกาศนี้มีสาระสำคัญเป็นการกำหนดความผิดสำหรับการสนับสนุนการชุมนุมทางการเมืองซึ่งเห็นได้ว่าไม่สอดคล้องกับปัจจุบันแม้แต่นิดเดียว และยังไม่สอดคล้องกับสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม และสิทธิขั้นพื้นฐานที่สังคมประชาธิปไตยควรจะมีอีกด้วยค่ะท่านประธาน ซึ่งที่กล่าวมาดิฉันยังไม่เห็นว่ามีผลดีกับประชาชนหรือประชาชนที่อยู่ในสมการเลยนะคะ เพราะไม่ได้มีการนิรโทษกรรมให้ประชาชนที่ถูกกล่าวหาว่าด้วยคดีล้มล้างการปกครอง แบบที่คสช.ได้นิรโทษกรรมตนเองและพวกพ้อง แต่พูดถึงการสร้างความสามัคคีปรองดอง แม้แต่การปฏิรูปก็ดูออกมาอย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมันก็แปลกนะคะ เพราะคณะรัฐประหารเริ่มมาก็ทำผิดกฎหมายแล้ว เดิมมาแล้วมาบอกว่าให้คนอื่นเคารพกฎหมายที่คนตนตนเองเขียนขึ้นมาด้วยพวกพ้องของตนเอง จะเห็นได้ว่าผลของบรรดาคำสั่งและกฎหมายของคณะรัฐประหาร ก่อให้เกิดปัญหาความไม่สมเหตุสมผลดังที่กล่าวมา และสมควรยกเลิกทั้งสิ้น วันนี้ดิฉันจึงต้องพูดถึงเนื้อหาสาระที่สำคัญที่จะต้องยกเลิกคำสั่งคสช.ซึ่งถูกนำมาใช้บังคับเป็นกฎหมายและไม่เหมาะสมกับการปัจจุบันส่งผลให้คนไทยจำนวนมากเดือดร้อนค่ะประเด็นสำคัญค่ะนอกจากประเด็นเรื่องประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนสังคมวัฒนธรรมการเมืองแล้วยังเป็นประเด็นประเด็นสำคัญเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนหรือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจค่ะนอกจากประเด็นนิรโทษกรรมยังมีคำถามตามมาว่าทำไมมาตราอื่นๆในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเป็นวงกว้างจึงได้ถูกเปลี่ยนเนื้อหาตามไปด้วยอย่างที่เนื้อมาเอ่ออย่างอย่างที่มาของสมาชิกวุฒิสภาค่ะซึ่งแน่นอนเมื่อกฎหมายเปลี่ยนก็มีผู้ได้ผู้เสียตามกฎหมายที่เปลี่ยนไปค่ะระยะเวลาผ่านมาหลายปีนี่คือคำสั่งหรือกฎหมายคสช.ที่ได้ถูกบังคับใช้จึงควรมีการพิจารณาผลที่เกิดขึ้นว่าคนไทยกลุ่มไหนบ้างที่ได้ประโยชน์และคนไทยกลุ่มใดบ้างที่เสียประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจค่ะหากครม.ได้มีการออกนโยบายที่ไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีสามารถให้คณะกรรมการและวุฒิสภาเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญและส่งต่อปปช.ดำเนินการต่อได้ดังนั้นการยกเลิกกำหนดการดังกล่าวจึงสามารถถูกตีว่าเป็นความผิดแก่ผู้ที่จะมาเป็นรัฐบาลใหม่จึงต้องดำเนินนโยบายต่างไปจากยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีได้แต่แนวโน้มที่จะทำให้ธุรกิจที่ไม่ใช่ทุนใหญ่ได้รับการสนับสนุนหรือแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นหมายถึงการพัฒนาเศรษฐกิจของแรงงานหรือพนักงานองค์กรหรือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะฉะนั้นการยกเลิกจึงไม่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ในทางกลับกันจะเป็นผลดีต่อ ธุรกิจรายย่อย จากที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะเราได้ข่าวว่าเศรษฐกิจของทุนขนาดใหญ่เติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ขณะที่วิสาหกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี รวมไปถึงผู้ค้าอิสระผู้ค้าตามตลาดนัดส่วนใหญ่กำลังอยู่ในสภาวะปริ่มน้ำค่ะส่วนกิจการต่างประเทศในไทยก็มีจำนวนมากพอสมควรที่มีการตั้งราคาขายที่ต่ำซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบดีนะคะว่าต้นทุนการผลิตของสินค้าที่ไทยเนี่ยไม่สามารถผลิตแบบ mass production หรือจำนวนมากไม่สามารถต่อสู้ในเชิงของ economy of scale ได้นะคะอีกส่วนหนึ่งบุคลากรด้าน ไอ ที ของไทยก็ออกไปเป็นแรงงาน ไอ ที ที่อยู่กับตลาดโลกจำนวนมากเรากำลังขาดแคลนบุคลากรหรือที่เรียกว่าอยู่ในสภาวะสมองไหลนอกจากนั้นสถานการณ์ที่เป็นภาพขัดแย้งกันระหว่างเศรษฐกิจดีของกลุ่มคนจำนวนน้อยมากๆนะคะคือกลุ่มทุนใหญ่คือเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะคะหรือความเหลื่อมล้ำของคนจำนวนมากเราเรียกสภาวะนี้เรียกว่าความเหลื่อมล้ำรวยกระจุกจนกระจายสถานการณ์ที่ดิฉันได้กล่าวขึ้นไป ไปขั้นต้นนะคะเกิดจากปัจจัยหลายประการนอกเสียจากว่า ภาคส่วนนอกสภาจะปรับตัวจะต้องตื่นตัวและต้องต่อสู้เรียนรู้ดังนั้นด้วยบริบทเหล่านี้นะคะส่งเสริมให้คนที่มีความรู้ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อเป็นผู้ประกอบการคำสั่งหรือกฎหมายของคสชนะคะขอสไลด์ที่สี่ที่ควรจะยกเลิกคือคำสั่งกฎหมายที่กำหนดความผิดแก่ผู้ที่จะมาเป็นรัฐบาลหากไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีทราบข่าวว่าเหตุผลที่ท่านอ้างคือประเทศไทยนะคะไม่มีแผนการพัฒนาในระยะยาวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทอดทิ้งธุรกิจรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี นะคะหากปล่อยสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอาจจะเพิ่มความเสี่ยงกับนักลงทุนค่ะเพราะเงินงบประมาณสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีส่งผลให้การใช้งบประมาณเทไปทางธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะในขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางรวมไปถึงอาชีพอิสระได้รับงบประมาณสนับสนุนไม่พอค่ะเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สมดุลและหากไม่มีการยกเลิกประกาศคสช.เหล่านี้แล้วเกิดการเหตุการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณไปแก้ไขหรือสนับสนุนธุรกิจที่ไม่ใช่รายใหญ่จนกระทบหรือจนกระทบกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี รัฐบาลก็ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือหากดำเนินการก็จะไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยนี่จะดูเป็นภาระงบประมาณไม่น้อยค่ะบทบาทของรัฐบาลยุคนี้ยุคนี้ควรใช้ผ่านกลไกรัฐสภาผลักดันพระราชบัญญัตินี้ให้มีการยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.ที่ยังเปรียบเสมือนสารตั้งต้นของความยากลำบากของพี่น้องประชาชนค่ะในด้านการแสดงออกทางการเมืองรวมไปถึงการที่พวกเขาได้รับส่งเสริมทางธุรกิจที่ยังไม่ใช่ธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะและให้มีการพัฒนาการดำรงชีพของพวกเขาให้มากยิ่งกว่าที่ผ่านมาในช่วงคำสั่งที่มีการบังคับใช้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านชัยยามพวานมั่นเพียรจิตเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมปวดชยามพวานมั่นเพ็ญจิตครับผู้แทนราษฎรคนจอมทองท่าข้ามมหาเทียนในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้าน